สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยกมือไหว้ก่อน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เรากลับมาสู่กรุงเทพอีกครั้ง หิวข้าวมาก เพิ่งกลับมาถึงบ้าน น่าจะ1วันเต็มนะคะ เพราะว่ามาถึงเมื่อวานตอน4 ทุ่มนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่แบบอดๆอยากๆอยู่ เนื่องจากยังไม่อยากจะไปไหน นะคะ เมื่อวานโชคดีหน่อยที่ยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ซื้อไว้กับขนมขบเคี้ยว วันนี้เราก็จะกินแค่นี้แหละ ได้เยอะมากเลยนะคะ หิวข้าว แต่ที่ตึกไม่มีร้านข้าวเปิดเลย ถ้ากินข้าวต้องเดินไปไกล ประมาณหนึ่งก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ประมาณ200 เมตร ก็คือไปซื้อข้าวที่หนองคายจิ้มจุ่มนั่นแหละ แต่ทุกๆวันนะครับ ประมาณ2 ทุ่มเนี่ย มันจะมีร้านลูกชิ้นของคุณลุงคนหนึ่งมาที่หอประมาณ 20-30 นาที นะคะ ให้ผักมาเยอะมาก นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย เหนียว นี่นะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรก็ไม่รู้อะ อยากกินไส้กรอกที่เป็นแบบยาวๆ แต่มันมีแต่ไส้กรอกแดงอันนี้นะคะ อันเล็กๆ เหมือนค็อกเทล ไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกหรือเปล่านะคะ ต้องขอโทษด้วย เที่ยวนี้นะคะ เนื่องจากเราไม่มีขาตั้งกล้อง แล้วก็เราอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็เลยต้องถ่ายกล้องมุมตรง ขออภัย จริงๆอยากจะถ่ายมุม แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ กล้องแนวนอนนะคะ มันจะได้เห็นเฟรมกว้าง ถ่ายมุมนี้ก็เห็นเหมือนกัน แม่อร่อยลูกชิ้นสีแดงเนี่ย รู้เลยว่ามีแต่แป้งนะคะ แป้งเยอะมาก แต่ก็ต้องกินประทังชีวิตก่อน แตงกวาอร่อย ส่วนนี้เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ดมทำไมไม่รู้ติด อันนี้ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นสีแดงเนี่ย อุตส่าห์ตั้งใจว่ามันจะเป็นเหมือน ไส้กรอกแดงทอดแบบกรอบๆอะค่ะ ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่า แต่พอทอดแบบเนี้ยมันเป็นแบบ เนี่ย กัดเข้าไปแล้วมันเป็นแย่ๆ แต่ก็ต้องกินนะคะเนื่องจากซื้อมาแล้วแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ทิ้งอาหาร อยู่แล้ว ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้น หมู นะคะ จริงๆมันก็มีส่วนผสมของแป้งเยอะเหมือนกันนะคะ กลิ่นปลาบ่มปลา เมื่อวานนะคะตอนที่ขึ้นรถมาร้อนมาก ร้อนแบบร้อนตลอดทาง แล้วก็ช่วงโคราชนะคะก็เจอฝนตกนิดนึง แล้วก็ตากฝนเข้าบ้านประมาณ10นาที นะคะตอนที่ เดินจากสองแถวตรงสี่แยกศรีอุดมนะคะแล้วก็เดินเข้ามาที่หอก็ตากฝนอยู่นิดนึง แต่ฝนก็ไม่ได้ตกแรงมาก นะคะเสียงก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีทิศทางที่แบบดีขึ้น ยังคงเป็นเสียงนาสิกตลอด เนื่องจากอาการภูมิแพ้นะคะ หายใจลำบากมากถ้าแบบอากาศเย็นหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านั้นนะคะเราเริ่มทานวิตามินซีเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เรากลับมาจากกรุงเทพ ไม่ใช่กลับมาจากต่างจังหวัดเมื่อปีที่แล้วนะคะเรามาประมาณเดือน10มั้งหรือเปล่าเดือน9เดือน9เดือน10เดือนกันยายนนี่แหละ นะคะแล้วเราก็กิน วิตามินตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นเราทาน Blackmore เป็นแบบ500มิลลิกรัม กระปุกเล็กนะคะ มีประมาณ100เม็ดตอนนั้นเนี่ยแล้วก็หยุดไป แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมากิน Blackmore อีกครั้งทีนี้เราเพิ่มเป็น 1,000 มิลลิกรัม นะคะ200 เม็ดตอนนี้เหลือประมาณแค่นี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีความรู้สึกว่า ภูมิแพ้หรือเสียงมันจะดีขึ้นที่แรกเราคิดว่าเรากลับไปต่างจังหวัดเนี่ย เราได้อยู่กับอากาศบริสุทธิ์เสียงมันจะดีขึ้นสุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคาดคะเนไว้นะคะ เพราะว่าตอนที่กลับต่างจังหวัดอากาศก็แปรปรวนทุกวันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็ฝนมันก็เลยแบบแปรปรวนสุดท้ายก็ภูมิแพ้ก็ไม่หายอยู่ดี นะคะแต่ว่ากลับบ้านเที่ยวนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ดำมาก คือเมื่อก่อนตอนที่กลับบ้านปีที่แล้วนะคะตอนที่เรากลับบ้านนานๆเราผิวคล้ำตั้งแต่2 อาทิตย์คือผิวดำมากแต่รอบนี้เราไม่ได้ดำมากนะครับแต่ก็หมองคล้ำลงแต่ก็ไม่ดำเขียวเหมือนรอบที่แล้ว นะคะอาจจะเป็นเพราะเราทานวิตามินซีนี่แหละอาจจะเป็นแบล็กมอร์นี่แหละเราเชื่ออย่างนั้นนะคะมันก็เลยทำให้เรา ดูไม่ได้เขียวจนเกินไป แต่ก็นั่นแหละค่ะจุดประสงค์หลักของเราคือ ไม่ได้อยากสวยหรอกอยากหายภูมิแพ้ ตอนนี้เริ่มหายใจลำบากนะคะ ขนาดบ่นว่าไม่อร่อยก็ยังกิน นะคะก็ต้องขอบคุณที่เกิดมาเป็นอาหารเพราะว่าถ้าวันนี้ฉันไม่มีลูกชิ้น ฉันก็อาจจะหิวแล้วแบบ ร้องโหยหวนเนื่องจากหิวอะนอนไม่หลับ น้ำลายฟูมปาก อาจจะมีการ ทำร้ายตัวเองเพราะว่ามันทรมานนะคะเวลาที่หิวแล้วมันไม่มีอะไรรับประทาน ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณไส้กรอกแดงนี่แหละ มีอันนี้ด้วยนะคะเป็นเหมือนปลาหมึกอะไรสักอย่าง อันเนี้ย ที่แรกว่าจะทานห้อยจอนะคะ ที่เต็มไปด้วยข้าวโพด อันนั้นก็อร่อย เคยกินอร่อยแต่วันนี้ไม่กิน อ่ะคันจมูก อ้ายไม่ไหว ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ